สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับสาระดีๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง การคัดพ่อพันธุ์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี้ย หลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มน้องใหม่หรือซุ้ม มือเก่าๆนะครับ ที่กำลังเพาะพัฒนาสายพันธุ์กันอยู่ตอนเนี้ย เขาเลือกที่จะคัดพ่อไก่นะครับ เอาพ่อไก่แบบไหนมาทำพ่อพันธุ์กันนะครับ ผมข้อแรกเลยนะครับ เขาจะคัดนะครับ เขาจะหาพ่อพันธุ์จาก ไก่หนุ่มนะครับที่เป็นสายดังนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ สายเลือดดีเป็นที่รู้จัก ในระดับประเทศเลยยิ่งดีนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าเอ่ยชื่อว่าสายนี้มาปุ๊บยังไงต้องมีคนรู้จักแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ใครที่พอมีงบหน่อยนะครับ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไก่หนุ่มสายดังเนี่ย เมื่อเรามาทำเนี่ย คนที่เขาจะมาซื้อต่อเราเนี่ยเขาก็มั่นใจในสายเลือดก่อน เพราะว่าเขายังไม่รู้เลยว่าไก่มันจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่เขาเชื่อมั่นในสายเลือด พอเขาเชื่อมั่นในสายเลือดเขาก็กล้าที่จะซื้อ นะครับ อันนี้อยากจะฝากถึง โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ลองนำ เอาข้อนี้นะครับ ลองไป ใช้ดูนะครับ ลองไปหาดูว่าซุ้มฟาร์มไหนที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับ ลองติดต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีใบรับประกันด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ เราก็จะใช้เป็นสายพันธุ์ในการอ้างอิงได้นะครับ สมมุติว่า เราไปซื้อมาแล้วเนี่ย เรามาทำพ่อไก่ละเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะขายลูกเขานะครับ พอเขาถามมาว่าพ่อสายไหนแม่สายไหน เราตอบได้อย่างชัดเจนนะครับ รับรองว่าเขาซื้อแน่นะครับ อันนี้มาดูข้อที่2นะครับ ในการคัดพ่อพันธุ์ของซุ้มฟาร์มนะครับ ทั่วๆไปนะครับ พ่อพันธุ์ที่เขาจะนำมาใช้เนี่ย ในข้อ2นี้นั่นก็คือ จะต้องเป็นพ่อไก่ที่มีผลงานในสนามนะครับ แต่พ่อพันธุ์ลักษณะนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากผลงานที่เราไปสร้างเองครับ เป็นลูกเหลาลูกกองเราไปสร้างผลงานเองนะครับ แต่เราต้องซื้อมานะครับ รับรองว่าแพงแน่นะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากหาพ่อไก่ที่มีผลงานเนี่ย ก็ลองสอบถามจากคนที่เรารู้จักนะครับ ติดตามซุ้มฟาร์มนะครับ หรือไม่ก็ซุ้มฟาร์มแถวๆละแวกบ้านเรานะครับ ถ้าเขามี ไก่ไปสร้างผลงานบ่อยๆเราก็ลองติดต่อทาบทามเขาดูนะครับ ก็อาจจะได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ อันนี้ข้อที่3นะครับ พ่อไก่เนี่ย ที่เขาจะเอามาทำพ่อพันธุ์เนี่ย จะต้องเคยจ่ายลูกมีผลงานนะครับ ถ้ายิ่งจ่ายลูกมีผลงานดีๆมากๆเนี่ยยิ่งดีนะครับ ก็ถือว่าแม้แต่ไก่ตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่ไก่สายดังนะครับ อาจจะเป็นไก่บ้านๆนะครับ แต่มันจ่ายลูกออกมาแล้วมันดีนะครับ มันดีมันเก่ง พ่อพันธุ์ในลักษณะที่3นี้ก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันนะครับ เขาจะตามสืบหาพ่อ แล้วพอเขารู้ว่าพ่อตัวนั้นเนี่ย สามารถจ่ายลูกดีจ่ายลูกเก่งราคามันก็สูงนะครับ ราคามันก็จะสูงขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการ ใช้ในการทำพ่อพันธุ์ นะครับผม สำหรับ3ข้อนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับหรือมือใหม่กำลังจะเข้าวงการนะครับก็ลองเอา3ตัวอย่างในการหาพ่อไก่เนี่ยลองไปปรับใช้กันดูตามงบประมาณที่เรามีนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เขาก็นิยม อยู่ประมาณ3แบบนี้นะที่ผมพูดไปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังนะครับ นั่นก็คือ แบบแรกนะครับนั่นก็คือใช้ไก่หนุ่มสายดังนะครับแบบที่2นั่นก็คือใช้ไก่ที่มีผลงานนะครับแล้วข้อที่3เขาจะใช้พ่อพันธุ์ที่ เคยจ่ายลูกแล้วมีผลงานดีนะครับเข้ามาทำนะครับสำหรับมือใหม่ก็ผมก็แนะนำให้เลือกข้อแรกไปก่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำขายนะครับเน้นเลยนะครับคนที่ทำขายเนี่ย ต้องใช้สายเลือดดีๆไว้ก่อนนะครับผมให้สายเลือดให้เป็นที่รู้จักนะครับส่วนใครจะว่ายังไงเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำขายเข้าใจไหมครับ การทำขายสายเลือดมันต้องชัวร์นะครับถ้าใครบอกว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้มัน นั่นไม่ได้จริงๆเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจครับ เชื่อผมแล้วเพื่อนๆจะขายได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยแล้วก็เพื่อนๆจะไม่พลาดสาระดีๆจากผมครับผมโอเคครับสวัสดีครับ